บายดีเดอ้อพี่น้องท้าฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศยินดีต้อนหับชูซองแม่น้องอยูโรคือเก่าเดอ้อมันอนี้ก็มาพบกับตีเข่านอะนทุกคนเนาะเอาตีเข่าแบบว่าอีกัยังบบว,วิธีบูฮานตะก,กี้ม่ยูโรนเอามาเข่ามาเฮือแล้วกะให้น้องน้องตีอันนี้กเท่ายูโรของเฮายูโร สบายดี FC ไว้ลูกไอ FC ชาวนงสบายดีก่อนมาสบายดีไว้ใช่ไอ้บอยสบายดีนี่สบายดีนี่อย่ากินเด้อข่าเด้อมันข่าคอเด้อท่าวยูโรเจ้าคือบอสสบายดี่ ตัวป่วนทุกคนอันนี้ตัวป่วนโอ้หพี่ลึกมาอายหนึ่งย่าย่าจริงคาคอตัวเองสอบอค่กเป็นเจืดบอกเป็นอยดบอเป็นหอยแต่กูอยู่ห้องหมอ n h 妈 n g mà c á ัไม่ด so ้ให้ห so ัวให้แอวเด้ผัวบให้เหไม่อยงั้เขาแต่งงานกันีเขามาห้คลิปแ่งอง้วือมาให้ออกะมาให้่อยายยากหมวกซื้อหมวกมาให้ยากอย่ามาขเอามันปักตีนเอาเอา

เกียวกันมเกียวนทไมะเกนองนองหัวขวันนึบางยูโรมันหัวขวัญในหนึ่ง ไปท,ที่ซีวิตบันนาะแมยูโรมันบบมีไพามาปัน่นแมยูโรก็เลยให้ผลตีเอาเด็กๆตีให้มันละพันกีบทุกคนเลยตีก็ได้ยมาได้ลายดอกส่วนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพืเป็นกำลังใจให้แมยูโรให้คลิปต่อไปในเดอ้อ สบายดีพอกันใหม่ในคลิปหนาสบายดีบายบายี่บายๆเอาไป